แล้วกดแล้วทำไม
ก็มันฟินอ่ะ
สวัสดีครับ วันนี้นะครับช่วงเย็นๆนะครับ ไม่ใช่เย็นๆนะครับ ดึกๆเลยนะฮะ วันนี้เรามี บอสใหญ่ใจดีนะครับชวนเล่นเกมนะฮะประจำสัปดาห์นี้นะฮะ ก็จะมีโชคนะครับ320 มิล320 มิลนะครับก็เหลือประมาณไม่ใช่เหลือประมาณนะครับเหลือแค่ สีทองกับสีเงินสีทองกับสีน้ำเงินนะครับ เหลือแค่2สีนะครับตัวนี้นะครับ ก็ จะแจกนะครับ เป็นแค่1รางวัลเท่านั้นนะครับคนที่ตอบถูกนะครับเป็น จะเลือกเอาสีทองหรือสีน้ำเงินก็แล้วแต่นะครับแต่จะแจกแค่คู่เดียว นะครับแต่เอามาให้เลือกนะครับว่าจะเอาสีทองหรือสีน้ำเงินนะครับ ก็ มาให้ พี่ๆน้องๆนะครับได้เล่นเกมนะครับ วันนี้นะครับช่วงหัวค่ำนะครับก็เตรียมตัวเลยนะครับ ว่า เราจะทายปัญหา พรุ่งนี้นะครับช่วงเช้าว่าอะไรกันนะครับ ให้พี่ๆน้องๆนะครับได้เข้ามาดู กันเยอะๆก่อนนะครับเพื่อจะได้เตรียมตัวกันนะครับว่า ปัญหาที่ทายนะครับมันเป็นปัญหาอะไรนะครับโอ้ได้อะไรครับเจ๊ นี่ นี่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  คิดดื้อก็มานี่ได้อะไร
ฟ้าทะลายโจร
ฟ้าทลายโจรป้องกันโควิด นะครับก็เตรียมตัวไว้นะครับพรุ่งนี้นะครับ เราจะมาเล่นเกมตอบปัญหากันนะครับผมจะทายปัญหาพรุ่งนี้ตอนเช้านะครับ ให้พี่ๆน้องๆได้เตรียมตัวกันก่อนนะครับเข้ามากันเยอะๆนะครับผม มีแค่1รางวัลนะครับแต่เพียงแต่ว่าเป็นสีทอง หรือสีน้ำเงินนะครับก็เลือกกันเอาไปเลยนะครับสำหรับคนที่ตอบถูก พรุ่งนี้เราเจอกันนะครับ ปัญหานะครับก็จะทายประมาณสัก 4 โมงเช้าพรุ่งนี้นะฮะและเราก็จะไป เฉลยคำถามนะครับตอนประมาณ ทุ่มหนึ่งนะครับของพรุ่งนี้นะฮะสำหรับวันนี้คลิปนี้สวัสดีครับ